ฮะมาติดตามฟังเรื่องนี้กันสวัสดีครับคุณปอน
สวัสดีครับพี่
ปอนตอนนี้โทรจากไหนครับ
อ่าจังหวัดนนท์พี่
จังหวัดนนท์นะฮะเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่บอกว่านึกว่าโจรนะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ชัยนาทอำเภออะไรอะครับ
ครับผม ครับผม อำเภอสัพยาพี่
อ้าวจริงเหรอ
จริงครับผม
นี่บ้านเดียวกับพี่เลยนะ
ครับผมอยู่ในบ้านพักชลประทานนะพี่
ของ ของของพี่เนี่ยบ้านบ้านปู่กับย่าบ้านพ่อพี่เนี่ยอยู่หลังโรงเรียนสัพยาเอ่อ
อ๋อ
อ่าอยู่หลังโรงเรียนสัพยาพิทยา
ครับผม
เออพี่เนี่ยเคยข้ามปีนรั้วเนี่ยไปเล่นในโรงเรียนประจำ
อ๋อมันอยู่แถวตลาดดิพี่
เออแล้วก็ ตลาดจะมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอร่อยสมัยก่อนจะมีก๋วยเตี๋ยวหมูแดงอร่อยมากแล้วบ้านของพี่เนี่ยเดินไปนิดนึงก็จะถึงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว
ได้พี่ อืม
วันนี้คนบ้านเดียวกันเหรอเนี่ย
ครับครับ
เอาเอาปอนมาว่ากันเรื่องนี้นึกว่าโจรเจอมายังไงครับ
ก็เอ่อตอนนั้นนะพี่ ผมมาได้มีโอกาสไปเรียนที่นู่นไปอยู่กับปู่กับย่าที่นู่นนะพี่
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นน่ะพ่อผมมันได้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรทีนี้ปุ๊บ
อืม
ผมมาไปเรียนอยู่ที่เอ่ยชื่อโรงเรียนได้ไหมพี่
อืม
โรงเรียนบุญนาควิทยาคมพี่
ครับอืม
แล้วทีนี้ ผมได้ไปเป็นอ่าพวกวงโยธวาทิตที่นั่นนะพี่
ครับ อืม
แต่ทีนี้ใช่ไหมก็มีเพื่อนฝูง มีอยู่วันหนึ่งอะพี่ ปู่กับย่าผมอะไม่อยู่เขาไปเอ่อเขาเรียกว่าไปออกสนามอะพี่ไปทำงานที่อื่นอะ
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้ ผมอยู่โรงเรียนนะตอนเย็นน่ะเพื่อนผมก็บอกเฮ้ย ที่บ้านมึงปู่กับย่าไม่อยู่เออวันนี้เดี๋ยว
อืม
ไปนอนไปนอนด้วยไปนั่งเล่นเกมไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ตกกลางคืนนะเขาก็มากันสักประมาณทุ่มหนึ่งเอามานั่งเล่นเกมมาอะไรกัน
ครับ เออ เออ ครับ
นี่ก็เล่นกันไปเล่นกันมาเวลามันก็ล่วงเลยไปถึงอ่ะประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยมั้งพี่
อืมอืม
อยู่ราวๆเนี้ยแหละ
ครับ
และทีนี้ปุ๊บ พี่ลองนึกสภาพแบบเป็นเป็นบ้านพักชลประทานใช่ป่ะ
เออ
อ่ามันจะเป็นเป็นเหมือนห้องแถวอะพี่เป็นบ้านไม้ยกสูง
ครับ อืม
แล้วทีนี้ปุ๊บ ก็นั่งเล่นกันไปนั่งเล่นกันมาแล้วมันมีอ่า ร่องอ่ะมันเป็นร่องไม้อะนะพี่
อืม
ตรงตรงที่ผมนั่งเล่นมันเป็นห้องทีวีมีทีวีมีอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็นั่งเล่นอยู่มันเป็นร่องไม้ทีนี้ เล่นไปเล่นกันมาคุยไปคุยมา
อืม
จึงได้ยินเสียงพี่ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กอยู่ตรงรถพอดีรถเพื่อนผมจอดอยู่ตรงร่องอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้ร่องไม้ตรงนั้นแหละ
ครับ อ่า อ่า อ่า
ก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเหมือนคนกำลังจะทำอะไรสักอย่างอะนะ
ครับ
ทีนี้เพื่อนผมอะเพื่อนรุ่นพี่ชื่อโยพี่
อืม อืม
เขาก็ ดูชะโงกหัวไปดูที่ร่องไม้อะพี่
ครับเออ
ทีนี้เขาเฮ้ยเฮ้ยเบาก่อนเบาก่อนผมก็เอ๊ะเบาอะไรบอกคนไม่โจรเปล่าวะ
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ปุ๊บ ก็มองอะไรมองกันมาทีนี้ปุ๊บ มันไม่ใช่โจรนะพี่
อืม
ทีนี้หน้าหน้าแล้วเขาหัน เขาแบบเงยหน้ามายิ้มให้ด้วยนะ
อืมอืมอืม
ทีนี้ผมก็ ยังไม่ได้ดูผมก็ยังไม่ได้ดูนะ
อ่า
นี่เพื่อนผมอีกคนที่ชื่อเหม่ง
ครับ
เดี๋ยวดูมั่งดิ
อืม
อาจจะเป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งมันตามมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ก็ดูดู
อืม
เอ้ยหน้าคุ้นๆนี่หว่า
ตอนนั้นยังคิดว่าเป็นคนไหม
ตอนนั้นตอนนั้นผมว่าเป็น เขาว่าเป็นคนกันพี่
อ่าอืม
เพราะเห็นหน้าชัดเจนแต่ไม่ใส่กางเกงขาสั้นแต่ไม่แต่ไม่ใส่เสื้อ
ครับ อ่า อ่า
ทีนี้ปุ๊บ ผมก็ ดูมั่งพอดูพอพอผมดูครั้งแรกพี่
ครับ อืม
หลบพี่
อ่า
หลบแป๊บแต่ผมก็เห็นแล้วเราว่าเป็นคนเพราะว่า
ครับ
เห็นหลบแป๊บไปอย่างเงี้ย
แล้วก็เห็นบอกว่าหน้าคุ้นๆด้วย
ใจหน้าคุ้นเพื่อนผมมาชื่อชื่อเหม่งอ่ะเขาบอกหน้าคุ้นคุ้นว่าเหมือนเคยเห็นที่ไหนวะ
อืม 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 อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ปุ๊บ แต่เวลา คนที่ชื่อเหม่งกับโยเนี่ยเวลาเขาส่องดูเนี่ยเขาเห็นทุกรอบเลยนะพี่
อ่า แล้วอืม
แต่ผมไม่เห็นอ่ะ
ครับ
ทีนี้ เขาบอก อยากลองของอยากลองของฮ่าฮ่าเขาบอกเงี้ยเขาก็เลยหยิบปืนอัดลมมาพี่
อ่า อ่า ครับ
เขาก็ยิง เขาบอกถ้าถ้าเกิดเป็นเป็นพวกนะยิงให้สะดุ้งเลยยิงให้โดดอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืม ครับ
แต่ทีนี้ พอเขาจะยิงนะพี่
อืม
คนที่นั่งอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครับ
ก็หันมาชะโงกหน้าขึ้นมายิ้มให้อีกอ่ะ
อืม
แบบเขาบอกหืมกวนกวนลองของอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
เขาเลยเรียกผมไปดูอีกที
ครับ
บอกมึงลองมาดูดิ
เออ
หน้าคุ้นๆว่ะ
เออ
พี่มึงเปล่าวะเพราะผมเคยเล่าให้ฟังไงว่าผมมีพี่ชายใช่ไหม
พี่ เออ ครับ
นี่ปุ๊บผมก็ไปดูผมก็ไม่เห็นอีกอะ
อืม
และคนชื่อเหม่งเนี่ยทีเนี้ยเขาดูอีกทีนึง เขาแบบเนี่ยคุ้นมากเลยว่ะ
อืม
เขาก็เดินอย่างนี้เขาก็เดิน แบบเดินวนรอบ
ครับ
บริเวณนั้นอะมันจะมีรูปอะ
อืม
รูปแบบ รูปถ่ายที่แบบปู่ย่ามันถ่ายไว้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ทีเนี้ย มันเป็นรูปพ่อผมตอนตอนบวชอะครับ
เป็นรูปพ่อเราตอนบวช
ใช่ตอนบวชเป็นพระ
อืมอืม ครับ
ทีเนี้ยคนชื่อเหม่งอ่ะเขาเดินไปเขาเห็น
อ๋อ
วางอยู่หลังหลังตู้เย็นพี่
ครับ
เขาบอก เอ้ยเนี่ยคนเนี้ยเลยพี่มึงใช่ป่ะพี่มึงเนี่ยคนเนี้ย
อืม อืม อืม
อืม ผมก็เลยบอกว่ามึงลองดูใหม่ดิให้ชัดๆดิว่าพี่หรืออะไร
ครับ อืม
ดูใหม่ดิ เนี่ยใช่คนเนี้ยกูดูยังไงยังไงกูก็ว่าใช่อะไรประมาณเนี้ยพี่
ครับ อืมอืมอืม
ทีนี้ปั๊บ ผมก็แบบนึกในใจแล้ว มั่วเปล่าวะผมรู้ไงว่าพ่อเสียไปแล้วอะไรประมาณนี้ผมรู้ว่าเป็นพ่อ
อืม ครับ
มั่วมึงมั่วอะไรเงี้ยผมก็เลย
อืม
ชะโงกไปดูมั่งตอนนี้ผมเห็นพี่
ครับ
เห็นเป็นเป็นพ่อผมอ่ะ
เป็นเป็นพ่อซึ่งเสียไปแล้วนะ
ใช่ครับเป็นพ่อผมเพิ่งเสียไปแล้ว
อ่า อ่า
นั่งอยู่นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์
อ่า
แล้วก็เงยหน้ามา ยิ้มด้วย
อ่า
นี่ผมก็ ผมก็ไม่ ยังไม่แน่ใจอะพี่ผมมันจะมีจริงเหรอเรื่องแบบนี้อะไรประมาณนี้พูดื
ครับ อืมอ ม
เนี่ยผมก็ยังไม่ได้บอกเพื่อนผมใช่
ครับ
นี่มันก็แบบ เล้าหรือตั้งแต่บอกใช่เนี่ยมึงอำกูมึงแกล้งกันแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้
อืมอืม ครับ
นี่ผมก็โมโหไงพี่ผมก็เลยบอก มึงมาดูมาดูในห้องนี้ดิใช่คนนี้แน่นะ
อืม อืม
มันเป็นรูปที่แบบคนตายรูปของคนตายพี่
ครับ ครับ
นั่นแหละ ผมก็เอาให้มันดู อยู่ในห้องพระเนี่ย
อืม
พอเขาดูปุ๊บ เขาบอกเฮ้ยรูปใครวะ
อืม
รูปพ่อกูเองอะเหมือนป่ะคนที่มึงเห็นอะ
ครับ เออ
อะไรประมาณนี้
ครับ
ทีนี้มันบอกเออใช่เลยว่ะ เออลืมลืมลืมไปข้ามไปนิดนึง
อืม
ตอนนั้นนะคืนนั้นนะที่เพื่อนผมไปอ่ะ
ครับ
ที่เพื่อนผมไปนอนอะนะเขาไปกันสี่คนพี่
อืม
ที่ว่าเจอที่ว่าอยู่กับผมที่นั่งเล่นเกมอ่ะ
ครับครับ
สองคนและอีกคนนึงอ่ะเขาหลับ
อืม
สองคนนะเขาหลับนอนหลับอยู่
ครับ
แล้วทีนี้ปุ๊บ ก็รู้แล้วพี่รู้แล้วว่าเป็นเป็นพ่อผมอะนะ
อืม
กลัวพี่ก็นั่งกันอยู่งั้นแหละ
ครับ เออเออ
นั่งกันอยู่งั้นไม่รู้จะทำไงพี่นั่งแบบกะว่า
อืม
จะออกไปข้างนอกมันก็ออกไม่ได้พี่เพราะเขาอยู่ล่าง
ครับ อืมเขาก็อยู่แต่ไม่ไม่ไม่ได้หายไปไหน
เขาอยู่พี่
ก็อยู่ตรงนั้นอ่ะพวกเราทุกคนก็เห็น
ใช่พี่อีกสองคนนะไม่เห็น
เออเออ ครับ
อีกสองคนที่หลับไม่เห็นพี่
อ่า
ทีนี้ เอาไงดีวะก็นั่งรอกัดฟันนั่งยันเช้ากลัวถามว่ากลัวไหมตอนนั้นน่ากลัวพี่
ครับ อืม
แล้วทีนี้ ผมกะจะปลุกอีกสองคนที่มันหลับไง
ครับ
ให้มันมานั่งเป็นเพื่อนร่วม
เออ
มานั่งอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย
เออ ครับ
แต่ทีนี้ จู่ๆอ่ะไอ้สองคนที่นอนอยู่มันบอก
อืม
ไม่ต้องปลุกไม่ต้องปลุก
ครับ
แบบมันนอนแบบหลับจริงพี่น้ำลายน้ำลายยืดอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
หลับจริงพี่มันบอกมันนะฝัน
ครับ อืม
บอกว่าพวกผมมันโดนผีหลอก
อืม
แล้วมันเล่าถูกเลยนะพี่
เหรอ
มันเล่าถูกเลยว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เออ เออเออเออ
ทีนี้ก็กลัวแหละ ไม่รู้จะทำไง
ครับ
นั่งกันยันเช้า
อืม
แต่ก็ไม่มีอะไรนะพี่เขาก็นั่งอยู่งั้นแหละ
ครับเหรอฮะไมาแล้วพ่อพ่อพ่อของของของปอนเสียด้วยสาเหตุอะไรอะครับ
แกเป็นตับแข็งนะพี่
อ๋อเป็นตับแข็ง
ครับผมแกไปเสียที่โรงพยาบาลชัยนาท
อ๋อแล้วก็ก็ อ๋อไปเสียที่โรงพยาบาลชัยนาท
ครับผม
แล้วตอนที่ตอนที่แกเสียกับตอนที่เจอเนี่ยเหตุการณ์มันห่างกันเยอะไหมครับ
ไม่เยอะนะพี่ประมาณประมาณแบบ
หรอ
ทำบุญร้อยวันไปได้สักเดือนสองเดือนอะไรประมาณเนี้ย
อ่า แสดงว่ายืนยันว่าสิ่งที่เห็นตรงนั้นเนี่ยก็คือน่าจะเป็นวิญญาณของพ่อเราแหละ
ใช่พี่ชัดเลย
แล้วเขามาเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
อืมไม่มีคำตอบ
ครับผม
เหรอฮะเออแต่ก็คืนนั้นก็ผ่านมาได้ไม่มีอะไร
ครับผ่านมาได้ก็ตอนืเช้าก็ไม่รู้ทำไง
อ ม ครับ
เพื่อนผมก็เลยไปซื้อกับข้าวซื้อ
อ่า อ่า
พวกแกงถุงพวกข้าวถุงอะไรเงี้ยมาใส่บาตรตรงหน้าบ้านผมไปแหละ
ครับ อืมอ่ะก็ดีก็ดีโอเค นะฮะ
แต่บ้านผมที่นั่นนะพี่โหถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นไปได้นะพี่
อืม
น่าไปลองของมากพี่
เหรอฮะก็ลองดูถ้าถ้าสมมติมีข้อมูลแล้วสามารถไปได้จริงนะบอกได้นะ
มันมันเป็นบ้านพักชลประทานพี่แต่คนนอกอ่ะเขาไม่ค่อยให้เข้า
มันจะ คนนอกจะเข้าไม่ได้มั้งพี่ว่า ใช่ไหม
ครับผม
เอออ่ะโอเค
แล้วยิ่งยิ่งตอนนี้แบบปู่ผมหมดเกษียณไปแล้วด้วยไง
อืม ครับ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะถ้ามีโอกาสก็ว่ากันอีกทีก็แล้วกันขอบคุณมากปอน
ครับครับครับผมครับครับสวัสดีครับพี่
นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับนะมีข้อความก็มาหลายข้อความนะฮะจากน้องเอกกี้บอกดีใจจังพี่ป๋องคนบ้านเดียว